หลังจาก เมื่อวานนี้โป้แล้ว อันนี้ขัด ขัด ขัดสีโป้ออกจะรองพื้น ลบเหลี่ยมครับ สันคิ้ว แต่งคิ้ว ฟองน้ำ พลาสติกโบ กระดาษทราย ขั้นแรกต้องเอาเบอร์นี้ เบอร์ร้อย เบอร์ร้อย น่าจะมัน บางคนรถญี่ปุ่นรถเก่ารถ ทหารญี่ปุ่นเนี่ยครับ เพราะว่า มันก็จ้างผมมาอีกคันหนึ่งคือกัน เดี๋ยว เห็นรูปรถเดี๋ยวผมจะถ่ายสู่เบิ่งว่ามันเป็นรถหยัง ที่เฮ็ดอยู่นี่ ก็คิดว่าน่าจะมันรถญี่ปุ่นรถสงครามโลกอหย่างนั้นนะผมก็บ่รู้จักคือกัน สีปูหนานะพี่น้อง บ่เห็นหนาก็บ่ได้มันเป็นสนิมหลายแฮะ ขอบพระคุณพี่น้องที่กดติดตามเด้อครับเด้อแล้วก็เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณหลายๆครับ บ่ได้หวังสิได้เงินได้ทองดอกเฮ็ด เบิ่งซื่อๆเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเล่นม่วนสู่พี่เอื้อยอ้ายเบิ่งซื่อๆดอก คลิปหน้าผมจะว่าพี่น้องมาเฮ็ด ตู้กับข้าว ตู้กับข้าวตู้เสื้อผ้าครับ เผื่อไผอยากเฮ็ด เองบ่ต้องจ้างจ้างเขาแพงเลยจ้างเขาเป็นหมื่นพู้นเด้อ ซื้อไม้แผ่นละบ่กี่บาท ไม้แผ่นละสองร้อยกว่าบาท แค่นี้ก็นะครับเนาะคลิปหน้าผม โปแดงโปเก็บรอยตามหมดแล้วผมจะมาสู่เบิ่งอีกเนาะครับเนาะเผื่อไผอยากเฮ็ดรถมอไซค์เล่นอยู่บ้าน